So ก็คือเอากระดาษนะคะ ขนาดแปดเซนติเมตรเนี่ย แล้วก็พับครึ่ง พอพับครึ่งเสร็จก็แบ่งเป็นช่องละ หนึ่งจุดห้า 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 และช่องสุดท้ายเอาแค่หนึ่งพอ เสร็จแล้วแล้วก็พับตามรอย ตามรอยให้มันเป็นรอย เสร็จแล้วก็เอาผ้าที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ มา มาวางไว้บนบนแม่แบบอันเนี้ย ก็วางไว้ วางเสร็จก็ทบ เอาตัวเนี้ยกินเข้ามา แล้วผ้ามันก็จะ มันก็จะพับตามรอย ของที่ เราเสร็จแล้วก็เราเย็บแล้วก็ใช้ตัวเนี้ย ดึง แล้วก็เย็บ นะคะเย็บให้ดู ก็ใช้ตัวนี้รูดมา รูดไปมันก็จะเข้า ใช้ตัวนี้รูดอีก ก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะพี่ เรียบร้อย ตรงที่รูดเนี่ย พอเวลาเรา เราทำไปสักพักเนี่ยแล้วก็ไล่เอา ถ้ามันไม่กินเองก็รูดมาให้มันเป็น ให้มันเป็นรอย มันก็จะได้เป็นรอยทบโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพับทีละทีละอัน ถ้ามันนั่นก็เปิดมาใหม่แล้วก็ก็พับใหม่ ก็เนี่ยค่ะกลายเป็นอย่างนี้ เรียบร้อย โอเค